สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็ค่ะจะเป็นแนวทางของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะหลังออกพรรษาแล้วเสียงจริงพูดจริงเนาะค่ะจะมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะแนวทางของอาจารย์ปู่เพชรเงินนักราชย่าโกมินเนาะค่ะเพิ่นก็มาบอกมาเว้าซึ่งอ่าตั้งแต่ต้นเนาะค่ะอาจารย์ก็ได้มาพูดไปบ้างแล้วเนาะค่ะแนวทางตัวเลขอ่าที่ความฝันของอาจารย์เนาะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวจังไปฟังกันอีก เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะแต่ว่าอาจารย์ก็ไปทำบุญมาแล้วเนาะค่ะถวายน้ำเนาะค่ะสองร้อยแพ็คแล้วก็ถวายเพลพระมาเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้บุญนี้หลั่งไหลเข้ามาเงินทองหลั่งไหลเข้ามาผู้ใดร่วมบุญร่วมทานเนาะค่ะก็กราบขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ร่วมบุญกับอาจารย์ทุกรอบทุกครั้งขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเนาะให้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะค่ะอ่ะบัดนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วก็มาฟังเสียงอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาก็ได้ไปเฮ็ดคือจังผมอ่าบอก เอฟ ซี ว่าสิได้ไปเลี้ยงเพลพระและก็ถวายน้ำพระก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบุญเฮาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านในการมีส่วนร่วมเฮ็ดบุญในครั้งนี้ก็คือถวายเพลพระและก็ถวายน้ำขอให้บุญนี้สำเร็จแด่ท่านทุกคนครับบัดนี้โง่มาเรียงตัวเลขโชคลาภเนาะพี่โจเนาะบัด
ค่ะ
ก็คือว่าความฝันก็คือผมเว้าไปในมื้อนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็สิเข้าใจพอประมาณแล้วครับอ่าเกี่ยวกับตัวเลขที่ผมให้ไปก็มีอยู่สามหางสามตัวก็มีแค่หนึ่งชุดสองตัวก็คือสองตัวแต่ว่ามื้อนั้นผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าวันที่สิบห้า ห้าหนึ่งสี่จะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมก็มาฟังกันนะวันนี้คือวันที่สิบห้าผมก็สิเว้ารายละเอียดคือความฝันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อว่าเลขห้าหนึ่งสี่นี่ปู่เขาโชว์ให้ดูแค่แป๊บเดียวแต่ที่ตัวเพิ่นโชว์แบบโดนๆหรือโชว์แบบนานๆนี่มันเป็นเลขตัวใดมื้อนี้ก็สิได้ยินเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับเลขล่างอันนี้ก็บ่รู้ว่าเลขล่างหรือเลขบนเพิ่นเขียนไว้ก็คือศูนย์ห้าศูนย์หกเขียนติดกันเป็นขนานเลยนะครับปู่ก็ย้ำอยู่บอกว่า คนบุญน้อยให้ซื้อศูนย์ห้า คนมีบุญให้ซื้อศูนย์หก อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาด้วยครับเด้อ เลขปู่เพชรเงินก็สามารถตีลังกาหกเป็นเก้าได้แล้วแต่พิจารณาเอา บัดนี้ ทุกคนที่รอคอยตัวเลขว่า ผมสิย้ำ ตัวเก่าบ่เลขสามตัวนี่ กะยังบ่ถิ่มเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นให้เห็นแวบแรกก็คือห้าหนึ่งสี่ผมย้ำนะครับห้าหนึ่งสี่ แต่ตัวที่ท่านโชว์นานๆให้เบิ่งนี่ ที่ทุกคนรอคอยอยากเห็นอยากฟัง มื้อนี้ ก็คือ ศูนย์เก้าห้าครับเพิ่นกลับหัวเก้าหกเป็นเก้านะครับเพิ่นเอาศูนย์ออกตัวนึงมันก็สิเหลือศูนย์เก้าห้าเพิ่นกลับกันครับสรุปแล้วเลขมันก็อยู่ในม้วน ม้วนนี้คือเก่าเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
เพียงแต่ บางครั้งเขาก็ต้อง ใส่วิจารณญาณในว่าเลข ให้มาแบบนี้มันก็ต้องอยู่ในม้วนนี้แล้วถ้าถอดออกปุ๊บมันก็สิเป็นศูนย์เก้าห้าเพิ่นกลับหัวเลขนี่แหละครับแต่ว่า ผมว่าก็อย่าถิ่มเด้อครับเด้อหาหนึ่งสี่นี่ก็เพราะว่า ก่อนๆนี่ปู่เคยเขียนนี่ผมแล้วก็ดึกถิ่มมันก็ออกตัวที่เพิ่นดึกถิ่ม ตัวมางวดนี้ออกพรรษาเพิ่นนี่ผมดูแค่แว็บแรกก็คือห้าหนึ่งสี่ผมย้ำนะครับ หนึ่งติดอะไรหกติดอะไรพิจารณานะครับผมบอกเป็นในๆแล้วนะครับให้ท่านพิจารณาเอาแต่ว่าผมก็มีความมั่นใจ ผมบ่แม่นเหยาะให้ เอฟ ซี ซื้อเด้อครับเด้อผมมีความมั่นใจใน เลขชุดนี้ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า ทุกคน ก็พิจารณาเอาแล้วก็ ส่วนตัวผมผมก็คิดว่าอยากให้คนถูกอยากให้ เอฟ ซี ถูก เพราะว่าจักน้อย บุญกฐิน เอฟ ซี ก็สิได้ไปเฮ็ดบุญกฐินอยู่วัดที่ใกล้บ้านเจ้าของ หรือเฮ็ดไสก็ได้ครับบุญถ้าถูกถ้าถูกแล้วทำที่ไหนก็ได้ ก็อยากให้เป็นอานิสงส์บุญของท่าน นี่แหละครับสำหรับตัวเลข ผมก็มีประมาณนี้ และก็งวดนี้ผมก็ฝันได้จังซี่แหละครับทุกครั้ง ที่ผมบอกตัวเลขไปผมก็บ่ได้ให้หลายผมก็ให้ซ้ำนี้ครับบ่ได้ให้แบบเยอะแยะบ่ได้ให้แบบเลอะเทอะ ก็คือ ทุกคนเขามาฟังแล้ว ก็พิจารณาเอาผมก็ให้เป็นแนวทาง ผมก็บ่ได้บอกว่ามันต้องออกล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันบ่ออก ก็ต้องพิจารณาเอาครับแต่ส่วนลึกๆในใจของผมแล้ว ผมคิดว่า ตัวเลขที่ผมให้ไปผมก็อยากให้เป็นตัวเลขนำโชคสำหรับ เอฟ ซี ผู้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญกับผมแต่ละครั้งขอให้บุญนี้ถึงท่านทุกคน นี่แหละครับตัวเลขผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแรกที่ปู่เขียนให้ผมดูก็คือ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้เห็นแวบเดียว ตัวที่เห็นประมาณ สอง นาทีหรือ สาม นาทีคือ ศูนย์เก้าห้า แต่ท่านเขียนเลขสองตัวติดกันก็คือ ศูนย์หก และ ศูนย์ห้า นะครับ นี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลขที่ผมให้เป็นแนวทางงวดนี้ก็มีประมาณนี้เนาะพี่โจเนาะเอาเขียนแล้วให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นได้แคปให้เห็นว่าเลขเส้นขางวดนี้ให้มีทำนี้เด้อให้พิจารณาเอาบ่ได้ให้แบบยั่วเยี้ยบ่ได้ให้แบบอ่าซื้อบ่ไหวก็ผู้ใดมักถูกโฉลกตัวใดก็พิจารณาเอาผู้บ่มักก็สามารถข้ามได้นะครับเอาบ่ได้บังคับกันในการลงทุนแล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอาแนวทางของผมนะครับเอาพี่โจ
เอาวันนี้เลขต่องวดนะคะที่อาจารย์ฝันแต่แรกก็คือลงไปให้คลิปแรกแล้วเนาะค่ะอาจารย์ก็คือห้าหนึ่งสี่ที่เพิ่นให้เห็นแป๊บเดียวเนาะค่ะแล้วก็อ่าเลขที่เพิ่นให้อ่าเห็นชัดๆก็คือศูนย์ห้ากับศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าห้าเนาะค่ะอาจารย์ศูนย์เก้าห้านี่สามารถที่จะกลับเก้าเป็นหกได้นะคะเพราะว่าเลขปู่เพชรเงินเนี่ยจริงๆแล้วเก้ากับหกนี่มันมันมันจะประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะศูนย์เก้าห้าแล้วก็อย่าลืมเอาศูนย์หกห้าด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่นให้ศูนย์ห้ากับศูนย์หกแล้วก็อ่าที่เพิ่นบอกว่าผู้ใดบุญหน่อยเอาศูนย์ห้าผู้ใดบุญหลายเอาศูนย์หกอันนี้ความหมายก็อยู่ในตัวเนาะค่ะซึ่งเราพัฒนาออกไปแล้วเนาะค่ะห้าหกเนาะห้าหกอันก็มีอยู่ดิห้าศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะออกมีเบิดไหมค่ะเล่านี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกถามว่าล่าสุดลาวพัฒนาออกศูนย์ห้าเอ้ยสี่ห้าหกเนี่ยสามตัวไปลาวแล้วเด้อค่ะบานนี้ห้าหนึ่งสี่เนาะค่ะถ้าจะให้แปลงแปลงหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะค่ะอันนี้อย่าลืมเนาะค่ะเดี๋ยวจะหาว่าแอดเว้าเลขหลายคันไหนแอดเขียนเนี่ยคือเจ็ดสี่เอ่อเจ็ดอ่าเจ็ดสี่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าคันสิว่าโอ้ยเลขหลายอย่าเขียนหลายแอดเอ้าคันออกเจ็ดสี่มานี่แอดคือบ่เขียนให้อีกเนาะค่ะนี่นี่ล่ะคือประเด็นที่ที่แอดก็ต้องมาพูดคือกันก็ขออีกตัวนึงเนาะค่ะซึ่งอาจารย์บ่ได้ให้เจ็ดสี่เนาะค่ะแต่ว่าแอดขอเขียนเจ็ดสี่นี่คือตรงนี้เนาะค่ะที่เอามาอ่าแปลงเนาะค่ะหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วแฟนจันแฟนจันเส้นขาฝันบ้านเลขที่สิบเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเห็นบ่ค่ะเอาขอเขียนหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่าเจ็ดสี่ตัวนึงนะเพิ่มอันนี้แอดเขียนเองเด้อบ่เกี่ยวกับอาจารย์เด้แล้วก็
ครับ เออขอ
จ้ะ
ขอพูดอีกหน่อยนึงครับพี่โจ
จ้ะ
เอฟ ซี ครับหลังจากผมปล่อยตัวเลขโชคลาภให้แล้วอ่าทั้งหลายหลายช่องผมก็มาเสี่ยงตัวเลขผมก็ฝันผมก็ฝันดีนะพี่โจ
ฝันฝันเมื่อใดคะอาจารย์
ผมฝันว่าเอาผมสิเว้าความฝันที่เสี่ยงเลขก่อนฝันอ่าหลังจากปล่อยหวยไปเนาะ
จ้ะ
ฝันดีนะครับ เอฟ ซี ผมฝันว่า คนมาบอกผมว่าหรือว่าผู้ใดมาบอกก็บ่รู้จักหรือว่าปู่ก็บ่เห็นหน้าเพราะว่าปู่ปู่มาให้แล้วแต่ว่าเพิ่นมาบอกว่ามันออกตัวใดตัวใดเพิ่นมาบอกผมอีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่เห็นหน้าเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นบอกเลขมันออกหนึ่งสี่ เอฟ ซี จำไว้เด้อ เพิ่นบอกผมว่าเลขมันออกหนึ่งสี่นะลูกเพิ่นว่าจังซี่แหละแต่บ่เห็นหน้าเพิ่นแต่ว่า เพิ่นบอกสามตัวนะครับแต่ผมจำหลักร้อยไม่ได้ผมจำได้แต่หนึ่งสี่ครับ
อ๋อเพิ่นมาบอกอ่าผู้ ผู้เฒ่ามาบอกผู้ชายแม่นบ่ค่ะอาจารย์ เพิ่นมาย้ำที่หนึ่งสี่เนาะเลขออกแล้วเด้อลูกหนึ่งสี่เพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ ครับแต่ว่าเพิ่นบอกสามตัวแต่ผมจำได้แค่ สองตัวก็คือหนึ่งสี่แต่ว่าหลักร้อยจำบ่ได้ หรือสิเป็นตัวใดก็บ่รู้แต่ว่าก็พิจารณาเอาแต่ถ้ามันไม่มีแล้วก็เราเอาศูนย์ใส่ก็ได้คือจังใดก็แล้วแต่ผู้มักนะครับนะ
ค่ะคันคันเพิ่นอ๋อเอาสนะขออนุญาตเขียนอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเอาบ่ชอบก็บ่ต้องตามเนาะค่ะคือศูนย์หนึ่งสี่เนาะอาจารย์เนาะขอเขียนอีกตัวหนึ่งเนาะ
นี่คือ อันนี้คือฝันมันออกหนึ่งสี่แต่แต่สามตัวน่ะ จำไม่ได้ ก็แล้วเอาศูนย์ใส่สิครับเป็นศูนย์หนึ่งสี่สิครับ
จ้ะหรือว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่เอาเก้าใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับก็แล้ว ครับ เดี๋ยวสิว่าหลายตัวนะครับมันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ในห้าหนึ่งสี่นั่นแหละครับเขาก็พิจารณาเอา
อ่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะก็บ่บ่หลายเนาะค่ะแต่ว่าอ่าเลขอ่ะเพิ่นมาย้ำที่หนึ่งสี่เลขออกแล้วคือหนึ่งสี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับเพิ่นมาย้ำที่หนึ่งสี่ครับ
นะ
อันนี้ก็คือ อ่านบอกคุณฟันให้ฟังว่าเพิ่นมาบอกว่ามันออกหนึ่งสี่ครับก็เลยบอกให้ฟังเดี๋ยวสิลืมครับ
เออเนาะมีหยังอีกบ่จันคิดดีๆซะก่อนนะ <laughs> ฝันจั่งใดนะ
เอาจริงๆแล้วมันก็ ก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวหลายอยู่ครับก็เอาไปประมาณนี้นะครับ
คือย้ำที่หนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งสี่ก็คือเจ็ดสี่เนาะค่ะเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเนาะค่ะนี่ค่ะ ย้ำแต่ว่าผู้ใดบุญน้อยเอาศูนย์ห้าผู้ใดบุญหลายเอาศูนย์หกแต่ก็อย่าลืมศูนย์เก้านำแน่เนาะค่ะ เลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับก็ ครับผมก็ให้พิจารณาณจุดนี้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับขันเฮาเว้าไปหลายขยายความหลาย เอฟ ซี เพิ่นจะงงนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวผม จะขอบอก เอฟ ซี ก่อนจะลาจากกัน ในคลิปนี้อาจจะเป็นคลิป สุดท้ายและโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับเด้อเป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
ของรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะ
การายละเอียด สำหรับรายละเอียดตัวเลขของผมฟังดีๆนะครับ เลขทั้งหมดทั้งมวล อ่ามีคือห้าหนึ่งสี่ อันนี้ตัวแรกที่ผมปล่อยไปนะครับวันนี้ที่ทุกคนอยากรู้ว่าอาจารย์สิย้ำตัวใดกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์เก้าห้า นะครับส่วนเลขสองตัวเหมือนเดิมครับ ศูนย์หก ศูนย์ห้า ครับมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวเลขสำหรับคลิปนี้แล้วก็ก็จะก็จะรู้กันแล้วนะครับเนาะก็ให้เป็นคลิปสุดท้ายหรือว่าโค้งสุดท้ายก่อนจากกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาให้ท่านสมหวังในความคิดและความอ่านและบุญกุศลจงถึงแก่ท่านทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ ก็แนวทางฝันของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะซึ่งแน่นอนล่ะเนาะค่ะมาจากปู่เพชรเงินนคราชย่าโกมินเนาะก็หลายๆปีมานี่ที่ผ่านมาเลขแนวทางปู่สำหรับ เอฟ ซี ขาประจำก็พอจะทราบอยู่เนาะค่ะว่ามาแบบไหนจังใดเนาะค่ะหลังจากออกพรรษาแล้วซึ่งปีนี้เนาะค่ะอาจารย์เซียนขาก็อ่าปฏิบัติธรรมแบบอ่าแข่งเนาะค่ะค่อนข้างแข่งภายในสามเดือนไตรมาสสามเดือนที่ผ่านมาก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเอามาฝากเนาะผู้ที่ติดตามใครที่โทรมาถามแอดว่าแนวทางอาจารย์ปล่อยหรือยังเนาะค่ะคือปล่อยแต่โค้งแรกเนาะค่ะอันนี้คือโค้งล่าสุดเนาะค่ะเหลือลองลองเบิ่งนะเผื่อว่าพรุ่งนี้เช้าเนาะสิบหกวันนี้ตรงกับวันที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดตรงกับช่วงเที่ยงเที่ยงนี่แหละอัดคลิปตอนนี้เนาะก็จะรีบปล่อยให้เลยแล้วก็พรุ่งนี้สิบหกตุลาคมช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นก็สิรู้แล้วเนาะเลขออกตัวใดคันแม่นช่วงเช้าเนาะค่ะมื้ออื่นคันอาจารย์ฝันดีหรือว่าแบบใดตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไหมหรือเพิ่นมาย้ำตัวใดอีกก็สิถามอาจารย์อีกตอนเช้าเนาะค่ะก็สิได้มาไลฟ์สดให้เพราะพรุ่งนี้ต้องไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วเนาะคันแนวทางของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักคันมาม่วนนางอัดคลิปนี่บ่ทันแน่นอนเนาะค่ะบางท่านก็สิบ่เห็นเนาะก็ขอกราบขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังขาประจำ เอฟ ซี สายบุญของอาจารย์เส้นขาผู้ที่ร่วมสร้างน้ำทั้งบุญกับอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเนาะอาจารย์ก็ไปเฮ็ดมาแล้วเนาะถวายน้ำสองร้อยแพ็คแล้วเลี้ยงเพลพระก็ยกมือสาธุเอาเด้อค่ะผู้ใดร่วมบุญร่วมทานเนาะตรวจน้ำเอาอยู่บ้านน้ำนะคะตรวจน้ำหยาดน้ำให้พระแม่ธรณีอุทิศให้เจ้าของน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรน้ำเนาะค่ะตัดกรรมตัดเวรออกไปเนาะค่ะเพื่อเปิดโชคเปิดลาภเจ้าของด้วยเนาะค่ะก็ตามที่บอกเนาะค่ะอาจารย์เพิ่นก็เว้าหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นลองเบิ่งนะคะงวดนี้คลิปแรกนะถือเป็นคลิปแรกหลังจากออกพรรษาอ่ะขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานกฐินหลายๆวัดแต่ละที่ทำบุญใกล้บ้านของท่านเนาะค่ะร่วมบุญผู้ละห้าละสิบไปเนาะค่ะเสริมบุญต่อบุญคันบ่ต่อบุญเบิดก็สิบ่มีบุญอ่ามีบ่มีพลังเนาะค่ะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเด้อค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะ ผู้ใดกดให้ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทย ขอให้ถืกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องคิดดีทำดีพูดดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ